Hello?
Peekaboo.
ดูสภาพดูสภาพอยากออก ท้องป่องเลยอย่าออกมาเล่นเหรอลูกเดี๋ยวแม่ให้ออกมานะ เพิ่งจะตื่นไงเพิ่งตื่นแล้วหิวแล้วมั้ง หิวไหมลูกมา กินเยอะกินเยอะแล้วก็นอนนอนแล้วตื่นตื่นก็อยากมาเล่น อยากออกมาเล่นกับพี่แจ็คเหรอลูกหืม เหมียวน้อยเหมียวน้อยอยากออกมาเล่นกับพี่แจ็คเหรอ เหมียวน้อยเอ้ยเหมียวน้อย เอา ดูสิ อืม ที่นอนขนาดใหญ่เลยนะเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ยที่นอนขนาดใหญ่เลย ซื้อมาอันใหญ่เลยให้นอนน่ะข้างในนั้นน่ะ โอ้ โอ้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  เด็กสองตัวหน่อยสิ เนี่ยนอนเฝ้าน้องอยู่นี่เห็นบ่นี่ ทั้งเปิดแอร์ทั้งเปิดพัดลมท่อดากให้บักจอดก็บักแกกนะ ทำอะไรกันหืม จอดแจ๊ก แจก จอช คิดดื้อ <laughs> ตลกตลกบักจอดอ่ะ เป็นเด็กที่ตลกมากไอ้จอดอ่ะ แต่ว่าเนี้ย เขาเหงอ้ายคักได้เหี่ยวพุ่นนะเบิ่งในล่ะ เอาหัวว่างเอาขาว่างหัวมันเลยว่าสั่น นี่ละบอดใหญ่ของบ้านโหบ่เมื่อเจ้านี่ละบอดใหญ่เลยนี่ ตั้งแต่พอมันมันยังว่างแม่มันมันก็ว่างหัวข่อยคือกันข่อยนอนอยู่นี่บ่ ยังมายังมาเลี้ยหนาเฮาแล้วบันก็นั่งลงเนี่ยนี่แล้วเอาขากายหนาเฮาเอาขากายหัวเฮาปื้ยว่ะ มาสิคักคักแท้ เอาเอาขาเหยียบหัวคนบัดนี้เหยียบพ่อเพิ่นคือกันพ่อเพิ่นนอนหลับอยู่นั่น ตีมือเอา เฮ็ดคือเก่า ฮู้ว่าเฮาฮักนั่นนะฮู้ว่าเฮาฮักเฮาโอเพิ่นน่ะ นอนเฝ้าน้อง ให้มันนอนเฝ้าน้องน้องเหมียว เหมียวไอ้เหมียว เดี๋ยวเหมียวก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเหมียวออกมาเล่นตรงนี้แล้ว นินจาน้อยสองตัวนั่นขี้ดื้อคือกัน สี่แสบ บ้านนี้มีสี่แสบ สองแสบเป็นหมา อีกสองแสบเป็นแมวน้อย คู่นั่น อันนี้คู่ขาว อันนั้นคู่ดำ แมวน้อยก็ไอ้สีดำทั้งคู่ อันนี้หมาก็สีดำทั้งคู่ แล้วก็แมวอีกมีสีลายอีกเด้ สีลายสีดำอีกเด้ ตัวใหญ่มานั่น หลายชีวิตเอา บ้านหลังนี่ เต็มเฮียน บ่ฮู้ว่าเป็นเฮียนหรือเป็นสวนสัตว์ก็บ่ฮู้ นอกบ้านอีกเด้แมวตั้งหลายตัวแล้วก็เลี้ยงไอ้นกอีก เอาซื้อหัวอาหารไว้มันกินเนาะไอ้นกที่น้อยๆที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นล่ะ อืม เลี้ยงแต่สัตว์เต็มเฮียนอยู่